โซนสไตล์อ่า ทำบั๊กกล่องปั่น ยังรอ ทำบั๊กกล่องปั่นกูสมเพศไอ้เหี้ยกูยังไม่พิมพ์เลยกูรู้ว่ามันเป็นบั๊กอืมถูกป้าเนี่ยผมเอาผมเอากล้องออกให้ดูเนี่ยจริงๆผมต้องเป็นคนพิมพ์ป้าแต่ผมไม่พิมพ์นะเพราะว่าผมแบบเออช่างแม่งอ่ะเออ และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เมอร์ไลออนกูว่าแหละรับไม่ได้นี่แหละรักแท้จริง อะไรวะ เนี่ยตอนนี้เขาก็น่าจะมาทำบั๊กกันมั้งเนี่ยไอ้บั๊ก เอ่ออะไรอะ บั๊กกล่องปั่นอะ เฮ้ยเอ้าคลิกขวาค้างอะไรวะหน้าตะเกีย ทำไมคลิกขวาไม่ออก ไม่ถึง สตรีมเมอร์ที่หนูชอบเท่ากับ อันนี้พ่นสีฟ้า สตรีมเมอร์ในดวงใจจังไรได้พอตัว อะไรกันวะน่ะ ใช่โอ้ยระเบิดเครื่องอื่นนะเนี่ยไม่ได้ระเบิดเครื่องนี้ คุยอะไรวะน่าโอ้ โอ้บั๊กกล่องปั่นมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอเมื่อกี้คือระเบิดเครื่องอื่นนะครับไม่ได้ระเบิดเครื่องนี้นะเนี่ย โอ้สู้ลำบากว่ะอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โห ปล่อยเพื่อนตกเฟส เรียบร้อย คนที่รักจริงจังจะรักเพียงเธอทั้งหมดหัวใจ ปั่นเร็วไปหน่อย โอ้ยแต่ปั่นเร็วจริงนะเนี่ยไอ้ทำบั๊กกล่องปั่นเนี่ย โอ้เร็วมากนะทุกคน เร็วเร็วมากเลยอ่ะอืม แต่ก็เท่านั้น ปั่นเร็วไปหน่อยอ่ะ <laughs> ปั่นเร็วไปนิด สตรีมเมอร์เป็นไง member ก็เป็นงั้น คุยอะไรกัน เมื่อกี้มันปั่นเร็วจัดกระพริบตาเหลือสองเครื่องแม่เจ้าใช่มันเป็นเขาทำไอ้นี่ไงใช้บั๊กกล่องปั่นอะ ชกซอมบี้ไม่ได้บัฟอะไรครับ ผมว่าไอ้สะพานข้างล่างนี่มันควรจะปรับอะไรหน่อยนะ มันดูแบบบางทีถ้าเกิดสุ่มมาแล้วแม่งโหดแม่งได้เปรียบเซอร์มาก อ่านว่าดี พลังงานสักพลังงานสักพลังงานสัก โซนสไตล์อ่า เยด ทำบั๊กกล่องปั่น ยังรอ เขียม กูยังไม่พิมพ์อะไรเลยมึงทำบั๊กกล่องปั่นอะ อ่าเงียบรอ ใครใคร เงียบเลยเหรอ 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 เงียบเลยเหรอน้องอืม สตรีมเมอร์เหรอ stream เอาเปล่าอ่ะ เอาผมมาได้ stream ไอ้เหี้ยทำ bug กล่องปั่นกูสมเพชไอ้สัตว์ ฮัลโหล คนไทยเหรอคนไทยครับคนไทย ทำ bug กล่องปั่นกูสมเพชไอ้เหี้ยกูยังไม่พิมพ์เลยกูรู้ว่ามันเป็น bug อืม เนี่ยพลังงานสักพวกมึงเนี่ยใส่มาสามคนอ่ะอืม เอาออกไปเลย <laughs> คือคือคือผมผมต้องเป็นคนพิมพ์ป่ะเอาตรงๆถูกป่ะ ถูกป่ะเนี่ยผมเอาผมเอากล้องออกให้ดูเนี่ยจริงๆผมต้องเป็นคนพิมพ์ป่ะแต่ผมไม่พิมพ์นะเพราะว่าผมแบบเออช่างแม่งอ่ะเออ ถึงแม้มันจะรอดผมก็ไม่พิมพ์ด้วยเออ จริงๆผมต้องเป็นคนพิมพ์นะครับเนี่ย มันเป็นบั๊กอะไรสักอย่างอะไรวะที่มัน ไอ้ skill นี้มันขึ้นเร็วใช่ป่ะแล้วก็ปั่นไวด้วยใช่ป่ะ คือคือมันจะได้อันนี้ครับมันเห็น คือคือตอนนี้โอ้ยกดผิดตอนนี้มันจะมันจะถ้าเกิดใช้กล่องปั่นกับไอ้ perk พลังงานศักดิ์อ่ะคือปกติถ้าเกิดใช้พลังงานศักดิ์มันจะปั่นไม่ขึ้นถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดใช้กล่องปั่นกับไอ้พลังงานศักดิ์ตอนนี้คือปั่นขึ้นแล้วก็ได้ได้ skill ด้วยแล้วก็แบบเออนั่นแหละ เอาตัวเองไม่วิ่งมาช่วยปล่อยเพื่อนตายบนเสาแล้วก็บอกว่าโซนสไตล์ไอ้เหี้ยมัวแต่จะใช้มัวแต่เอ้ยกูเอาเลยเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนเออกูจุกให้กูจุกให้เอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนเรียบร้อยเป็นไงเพื่อนโซนสไตล์แค่นั้น นี่ โซนสไตล์แค่นั้น มาด้วยกันด้วยใช่ปะผมแบบไม่ต้องเดาเลยนี่ไงคนนี้ ฮานามิใช่ปะน่าจะมาด้วยกันแน่ๆอ่าเฮียฮานามิไม่ได้มาด้วยเหรอ หรือว่ามันไม่มีเพื่อนกันวะ มาด้วยกันแหละครับน่าจะไอคนนี้น่าจะไม่มีเพื่อนไอคนฮานามิอ้าวโธ่ไอ้เฮียกูเลยจะเชื่อ